สวัสดีทุกๆคนนะครับ ก็ บวก8ครับ ฮาเมสโรดริเกสนะครับ หรือเจมส์โรดริเกสนะครับ แล้วก็มีบวก7แซมมี่เคดีร่านะครับ ก่อนอื่นก็ตีเคดีร่าก่อนเลยแล้วกันครับ 280 ล้านครับ โอ้โหบวก7กับบวก8ว่ะ งานใหญ่อยู่นะ โอเคครับ จัดไป1ตัวแรกครับ ซามี่เคดีร่า เรียบร้อยครับ ก็เหมือนเป็นตัวล่อแล้วกันนะตัวนี้ ไปหวังผลที่ตัวบวก8ดีกว่าครับ โอเค แต้ม โอ้ 500,000 แต้มเลยเหรอ โอเค ไม่ใช่แต้มก็ได้ครับ บวก8ครับ โอเค ลุยกันเลยดีกว่าครับ บวก8ไม่ได้ติดมาติดมานานแล้วเหมือนกันครับ บวก8เนี่ย แตกรัวๆเลยครับ บวก8 7บวก5ต้องติดอยู่แล้ว ติดอยู่แล้ว มา ขออีก3ทีครับ แล้วไปกันเลย 1 2 3 ครับ ไป เจมส์โรดริเกส โอ้โห ก็ยังไม่ติดนะครับ ไปอีกครับ โอ้ย บวก4นะครับ โอเค เรียบร้อยครับ ก็ ขอขอบคุณ ID จาก Men XD ด้วยนะครับ แล้วก็ต้องขอแสดงความเสียใจและขอโทษด้วย โอเค คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย